กรุงเทพผลิตภัณฑ์ประชาชนให้เข้าถวายพระบรมศพพระพันปีหลวง 1.5 หมื่นคน เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 กรุงเทพมหานคร เผยสถิติประชาชน ที่เข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาสาไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวังรวมสะสมกว่า 18,500 คนนับตั้งแต่เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา นายไทยวุฒิขันแก้ว พร้อมด้วยนายจิรเดช กรุณกฤตกุล และนางสาวกนากันเอี่ยมลิ้ม รองปลัดกรุงเทพมหานครประชุมติดตาม การดำเนินงานของทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องณศูนย์อำนวยการสนามหลวงเขตพระนคร เพื่อให้การดูแลประชาชนเป็นไปอย่างเรียบร้อยและสมพระเกียรติสูงสุด กรุงเทพระดมเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานจัดระบบบริการครบวงจร ทั้งเต็นท์พักคอยเก้าอี้นั่งพักวีลแชร์ และรถกอล์ฟไฟฟ้ารับส่งผู้สูงอายุ โดยวันนี้มีผู้ใช้บริการกว่า 463 คนขณะเดียวกันยังจัดเจ้าหน้าที่ล่ามอาสาภาษาต่างประเทศคอยอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ในส่วนของงานสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อมจัดรถสุขาเคลื่อนที่รวม 10 คัน พร้อมจุดคัดแยกขยะ 10 จุด โดยพบว่าปริมาณมูลฝอยรวมอยู่ที่ 288 กิโลกรัมแบ่งเป็นมูลฝอยทั่วไป 224 กิโลกรัมรีไซเคิล 50 กิโลกรัม และเศษอาหาร 14 กิโลกรัม กรุงเทพยังจัดจุดให้ยืมเครื่องแต่งกายบริเวณอุโมงค์หน้าพระลานมีผู้ใช้บริการรวม 509 คนแยกเป็นชาวไทย 495 คน และชาวต่างชาติ 14 คน โดยผ้าถุงและกางเกงที่ให้ยืมทุกชิ้นผ่านการซักรีดก่อนนำกลับมาใช้ใหม่ สำหรับบริการทางการแพทย์มีจุดให้บริการ 3 จุดรอบพื้นที่สนามหลวง และอุโมงค์พระลานมีผู้รับบริการ 33 คนส่วนด้านความปลอดภัย ได้จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจร่วมกับตำรวจดูแลความสงบเรียบร้อย พร้อมติดตั้งกล้อง CCTV และจัดถังดับเพลิงในจุดประกอบอาหาร รองปลัดไทยวุฒิยังได้มอบหมายให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องดำเนินมาตรการเพิ่มเติม ได้แก่การจัดการน้ำล้างอาหาร ให้ถูกสุขลักษณะการกำหนดจุดรับบริจาคอาหารอย่างเป็นระเบียบ และการดูแลต้นมะขาม รอบสนามหลวงให้ปลอดจากน้ำขังและขยะ พร้อมรายงานผลการดำเนินงานก่อนเวลา 16:30 น.ของทุกวันเพื่อความเป็นระเบียบ และถวายความเคารพสูงสุดต่อสมเด็จพระพันปีหลวง